วันนี้เองนะครับตำนานที่น่าสนใจมากนะครับแล้วก็เป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองที่ผมมีความเคารพนับถือมากอีกองค์หนึ่งนะครับก็คือพระแก้วมรกตนะครับหรือนะครับพระพุทธมณีรัตนปฏิมากรนะครับซึ่งถือว่าเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองที่มีความสำคัญกับประวัติศาสตร์ชาติไทยมายาวนานหลายร้อยปีนะครับใครที่นะครับมีความเคารพพระพุทธเจ้านะครับก็ต้องเชื่อว่ารูปเปรียบของพระองค์ท่านนั้นนะครับก็จะเป็นตัวแทนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเองซึ่ง ต้องบอกนะฮะว่าใครที่บูชาพระแก้วมรกตนั้นถือว่าเป็นที่สุดของการบูชาพระพุทธรูปที่ มีความศักดิ์สิทธิ์และก็มีความสำคัญมากๆในสมัยนี้นะครับฉะนั้นตำนานการสร้างพระแก้วมรกตนะครับใครอยากจะรู้ว่า ท่านมี ที่มาที่ไปที่มาอย่างไรนะครับแล้วก็ทำไมปัจจุบันถึงได้มาอยู่ที่ประเทศไทยหรือดินแดนสุวรรณภูมินะครับซึ่งก็จะสอดคล้องกับสิ่งที่ผมเคยพูดอยู่เสมอนะครับว่า ดินแดนสุวรรณภูมินั้นนะครับเป็นดินแดนที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยท่านได้ทรงพุทธพยากรณ์ไว้ว่าจะเป็นดินแดนสุดท้ายนะครับที่พระพุทธศาสนาของพระองค์ท่านเนี่ยจะดำรงอยู่คู่นะครับจนกว่าจะอายุครบ 5,000 ปีดังนั้นดินแดนสุวรรณภูมิหรือประเทศไทยนะครับก็จะอยู่คู่กับพระศาสนา จนกว่านะครับจะสิ้นยุคของพระสมณโคดมหรือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เรารู้จักกันใน ยุคนี้นะครับ แน่นอนครับสิ่งที่เป็นตัวแทนหรือรูปเปรียบขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่สำคัญที่สุดนั้นก็คือพระแก้วมรกตครับ ส่วนตัวเองนะครับผมเป็นคนที่บูชาพระแก้วมรกตมาแต่ไหนแต่ไรแล้วก็มีความชื่นชอบพระแก้วมรกตมากนะครับเพราะว่า ด้วยตำนานด้วยความเชื่อแล้วก็ครูบาอาจารย์พ่อแม่เนี่ยพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในสายต่างๆเนี่ยก็ให้การเคารพนับถือองค์พระแก้วมรกตเนี่ยเป็นอย่างสูงโดยเฉพาะนะครับหลวงปู่มั่นนะครับภูริทัตโตนะครับซึ่งถือว่าเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในสายพระป่าเนี่ยท่านก็ได้สรรเสริญนะฮะกับการพูดถึงนะครับพระแก้วมรกตว่าที่สุดของพระพุทธรูปในยุคนี้นะครับ พระพุทธรูปที่มีความสำคัญที่สุดในโลกนี้นะครับหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นจอมแห่งพระพุทธปฏิมากรเนี่ยก็คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยต้องบอกว่ารูปเปรียบที่ท่านถือว่าเป็นจอมพระพุทธเจ้าหรือจอมพุทธรูปเนี่ย ก็คือ พระแก้วมรกตนั่นเองนั่นก็หมายความว่าพระแก้วมรกตนั้นหลวงปู่มั่นเองนะครับท่านยกย่องว่าเป็นที่สุดของพระพุทธรูปที่มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับมากที่สุดในยุคพุทธกาลนี้นะครับก็ถือว่าเป็นพระพุทธรูปที่สำคัญมากๆนะครับสำหรับผมเองนะครับก็ต้องบอกนะครับว่า อันนี้ก็เป็นพระแก้วมรกตที่ผมบูชาไว้ที่บ้านนะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยผมเองนะครับเรียนอยู่ที่ธรรมศาสตร์นะเล่าให้ฟังนิดนึงนะครับ เวลาไม่สบายใจ เวลาติดขัดมีปัญหาอะไรเนี่ยผมก็จะเดินจากท่าพระจันทร์เนี่ยนะครับเดินมาเรื่อยๆจนถึงท่าช้างท่าเตียนนะครับแล้วก็จะข้ามมาที่วัดพระแก้วมรกตนะซึ่งอยู่บริเวณฝั่งตรงข้ามของนะครับม.ศิลปากรนะครับก็จะไปกราบขอพรจากท่านนะในทุกๆเรื่องราวที่เราปรารถนา ก็เป็นเรื่องที่ น่าอัศจรรย์นะครับสิ่งที่เราไม่สบายใจนะฮะหรือสิ่งที่เราขอพรท่านไว้เนี่ยก็มักจะสำเร็จผลเป็นเรื่องที่น่ามหัศจรรย์ยิ่งนะครับ ฉะนั้นมันจึงเป็นความประทับใจที่เวลาเราได้บูชาพระแก้วมรกตแล้วนะครับเราก็ถือว่าได้บูชากราบไหว้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่มีบารมีสูงยิ่งในสมัยนี้นะครับเรื่องของการสร้างพระแก้วมรกตซึ่งก็มีตำรานะครับในเรื่องของประวัติศาสตร์หลายอย่างชัดเจนนะฮะที่มาที่ไปที่มาเนี่ยถ้าเกิดในเชิงของประวัติศาสตร์ที่แท้จริงเนี่ยก็ต้องบอกว่า เราคงต้องไปสืบค้นเสาะแสวงหาเอาในเรื่องของเชิงหลักวิชาการแต่สิ่งที่จะมาเล่าให้ฟังนั้นส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องราวปรัมปราหรือสิ่งที่เขาเล่าขานกันมาเป็นตำนานที่สืบต่อกันมาในสมัยโบราณฉะนั้นจะจริงแท้อย่างไรก็ถือว่าฟังไว้นะครับเป็นเรื่องที่เล่ากันต่อๆกันมานั่นเองนะครับพระแก้วมรกตนะครับหรือพระพุทธมณีรัตนปฏิมากรเนี่ยถือว่าเป็นพระพุทธรูปที่มีความศักดิ์สิทธิ์และก็มีความสำคัญของประเทศไทยหรือดินแดนสุวรรณภูมิมากนะครับตำนานของพระแก้วมรกตที่มีเล่ากันยาวนานนะครับ และก็เก่าแก่ที่สุดเนี่ยก็คือตำนานของรัตนพิมพวงศ์นะครับซึ่งกล่าวถึงพระนาคเสนนะครับเถระจากวัดอโศการามเมืองปารีกบุตรนะครับในปี 2500 นะครับเมื่อพระพุทธเจ้าท่านสิ้นไปปี 500 ปีนะครับที่ผ่านมานะครับ ซึ่งหลายคนถ้าพูดถึงพระนาคเสนก็จะรู้จักตำนานอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของมิรินทปัญหานะครับซึ่งเป็นการบันทึกโต้ตอบของพระนาคเสนกับพญามิรินนะครับหรือพระเจ้าเมนันเดอร์นะครับซึ่งเป็นกษัตริย์ชาวโรมันที่สามารถรบทัพจับศึกแล้วเข้ามาปกครองอินเดียนะครับจนกระทั่งท่านเนี่ยแต่ก่อนนะครับก็ไม่นับถือศาสนาพุทธนะครับจนกระทั่งมาเจอนะครับพระเจ้านาคพญานาคเสนเนี่ยนะครับ พระนาคเสนนะครับทำให้เกิดมีความศรัทธานะครับ ในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่งนะครับฉะนั้น พระพุทธรูปในสมัยก่อนเนี่ยต้องบอกว่าพระพุทธรูปที่ เกี่ยวพันกับพระนาคเสนเนี่ยก็คือนะครับพระพุทธรูปที่ พระนาคเสนเองปรารถนาจะสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะนะครับดำรงพระพุทธศาสนาให้ครบ 5,000 ปีนะครับดังนั้นตามพุทธพยากรณ์เนี่ย พระนาคเสนเองก็เสาะแสวงหาครับเพื่อต้องการที่จะหาวัสดุที่มีความแข็งแรงและมีอายุยืนยาวนานครบ 5,000 ปีตามที่พระเจ้าท่านพยากรณ์ไว้ ถ้าจะใช้ไม้นะครับหรือใช้อิฐใช้หินใช้ปูนใช้ทรายต่างๆเนี่ยก็เชื่อว่าวัสดุเหล่านี้มันจะไม่คงทนถาวรนะครับ เมื่อปรารถนาเช่นนั้นแล้วนะครับด้วยบุญบารมีของพระนาคเสนเนี่ยก็ปรากฏว่าพระอินทร์นะ ก็ได้เนรมิตนะครับ พระอินทร์นะครับกับพระวิษณุกรรมก็ได้เนรมิตตัวเองนะครับเป็นพ่อค้าวานิชสองหนุ่มนะครับเดินทางมากราบไหว้พระนาคเสน แล้วก็กล่าวกับพระนาคเสนว่าได้ไปพบนะครับ แก้วมณีสีแดงสุกใสนะครับมีรัศมีส่องแสงสว่างที่ภูเขานะครับวิบูลย์บรรพตแต่มียักษ์ตนหนึ่งรักษาไว้เหมาะกับการไปสร้างพุทธรูปเป็นอย่างยิ่ง ทั้งสองนะครับจึงไปขอเจรจาขอแก้วนั้นจากยักษ์ตนนั้นนะครับเพื่อสร้างพุทธรูปแต่พญายักษ์ตนนั้นก็กล่าวบอกว่า มณีแก้วมณีสีแดงนี้นะครับเป็นแก้วของคู่บุญของพระอิศวรนะครับจะไม่สามารถให้หรือถวายได้ นะครับเมื่อรู้เจตนาว่า นะครับ เป็นพระอินทร์นะครับกับพระวิษณุกรรมแปลงกายมาเนี่ย จึงได้ขอมอบแก้วสีเขียวทึบให้แทนนะครับก็คือแก้วมรกตนั่นเองทั้งสองจึงนำมาถวายกับพระนาคเสนนะครับและก็ให้พระวิษณุกรรมนะครับได้สร้างพระรูปองค์นี้นะครับความงดงามของพระรูปองค์นี้ก็นะครับมีชื่อเสียงนะครับขจรกระจายไปทั่วนะครับในสมัยนั้นเองนะครับเหล่ากษัตริย์แล้วก็อุบาสกอุบาสิกาเนี่ยก็ได้สร้างมหาวิหารนะครับไว้ที่วัดอโศการามและได้เชิญพระแก้วมรกตนะครับประดิษฐานขึ้นนะครับและก็ให้พระนามว่าพระพุทธรัตนพรรณมณีมรกตนะครับซึ่งแปลว่าพระแก้วอันมีวรรณะสีเขียวดังมรกตนั่นเองพระนาคเสนเองนะครับก็ยังนำเอาพระบรมสารีริกธาตุนะครับบรรจุไว้ใน ส่วนต่างๆของพระองค์อีก7ส่วนนะครับอันได้แก่นะครับพระโมลีนะครับหรือผมนะครับพระนาถนะครับพระนราชนะครับหรือหน้าผากพระนาภีท้องนะครับหรือว่าพระหัตถ์ซ้ายขวานะครับพระเพลาซ้ายขวานะครับแล้วก็นำไปประดิษฐานไว้ที่วิหารที่สร้างไว้นะครับ เมื่อประดิษฐานแล้วนะครับปรากฏว่าเกิดนะครับความมหัศจรรย์คือแผ่นดินไหวสะเทือนเลื่อนลั่นมากนะครับพระนาคเสนจึงได้ทราบว่าพระพุทธรูปองค์นี้นะครับคงจะประดิษฐานที่นี่ไว้ไม่ได้ครบถึง 5,000 ปีนะครับอาจจะต้องไปนะครับเสด็จไปโปรดนะฮะเวนยสัตว์นะฮะ พื้นที่ต่างๆใน5ทวีปอันได้แก่รังกาทวีปนะครับ กัมโพชะศรีอโยธยา ปมรวิสัยนะครับแล้วก็ดินแดนสุวรรณภูมิเป็นที่สุดท้าย ผ่านระยะเวลาจากนั้นมา300 ปีครับปรากฏว่า เกิดนะครับจลาจลต่างๆมากมายนะครับในแผ่นดินของพระเจ้าสิริกิติกุมารนะครับแห่งเมืองปาตลีบุตรนะครับก็ทำให้นะครับมีความเห็นกันว่าควรจะนำพระพุทธรูปองค์นี้หนีเหตุเพศภัย นะครับลงสำเภาลี้ภัยไปอยู่ที่ลังกาทวีปจนถึงพ.ศ. 1000 นะครับพระเจ้าอนุรุทธราชาแห่งอาณาจักรศรีเกษตรเนี่ยนะครับก็ นะครับเป็นผู้นะครับอุปถัมภ์พระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองในพุกามประเทศเนี่ยก็มีความปรารถนาที่จะ นะครับคัดลอกพระไตรปิฎกนะครับให้ครบนะครับ 84,000 พระธรรมขันธ์เพื่อจะดำเนินอายุของพระศาสนา จึงได้เสนาธิบดีเนี่ยไปที่ลังกาทวีปนะครับแล้วก็สังคายนาพระไตรปิฎกโดยพระพุทธโฆษาจารย์ จากนั้นนะครับก็ได้ทำการขอนะครับพระราชทาน พระแก้วมรกตนะครับหรือพระพุทธรัตนพลันมณีมรกตจากลังกาทวีปเนี่ย มาประดิษฐานไว้ที่เมืองพุกามหรือแผ่นดินพุกามนั่นเอง พระแก้วมรกตจึงลงเรือสำเภามาจากลังกาทวีปนะครับเรือที่ขนมานั้นก็ปรากฏว่าเกิดมรสุมครับเกิดพายุนะครับพัดเข้าไปในกัมพูชาขณะนั้นพระเจ้านารายณ์ราชสุริยะวงศ์ซึ่งเป็นกษัตริย์ของกรุงอินทรปัตนะครับก็จึงขออัญเชิญนะครับพระแก้วมรกตเนี่ยประดิษฐานไว้ที่นะครับกัมพูชาแทนนะครับอันนี้ก็เป็นที่มานะครับของการเคลื่อนที่หรือการบูชาพระแก้วมรกตในผ่านพื้นที่ต่างๆนะครับก็เชื่อว่าหลายคนเนี่ยนะครับได้เห็นนะครับเรื่องของความเชื่อและความศรัทธาของพระแก้วมรกตองค์นี้นะครับ